ตอนนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนเหงาอีกต่อไปแล้วกับเพลงนี้ Wait a minute
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์ เฮ้ย
เห็นเธอไม่โทรมาก็เลยไม่กล้าโทรไปเกรงใจจะรบกวนเธอเปล่า เราเพิ่งพบกันเองไม่ทำเป็นเรื่องเป็นราวกลัวคิดถึงว่าไปเธอไม่ดี นึกว่าไม่โทรไปเธอคงจะไม่โทรมามีแค่ฉันวุ่นวายทุกนาที แค่ไม่เชื่อในตาเซอร์ไพรส์แต่ฉันไม่มีเบอร์เธอโทรพร้อมเสียงเรียกเข้ามา ไม่ได้ฝัน ก็มันชื่นใจ สู่ฉันนั้นตั้งตัวไม่ทัน จะก็รัก ใจก็สั่น ไม่แก้ว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกถึงอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบวางหูฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา ถึงฉันยิ่งยังไงฉันบอกไว้ว่าฉันยินดีพลีดีเลยฉันมีเธอโทรมา ฉันก็พร้อมโทรไปบอกรักเธอตามเวลาไม่ให้เธอต้องรอฉันข้างเดียว ไม่ได้ฝัน ก็มันชื่นใจ ทำได้ตั้งตัวไม่ทัน จะกดรัก ใจก็สั่น นี่แค่ว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกถึงอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบวางหูฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา
รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆ
ฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา
I love you ใหม่ กะ หมูยอของฝากเขาเหรอ ฝากไว้ที่บ้านแล้วเหรออุ้ยรู้จักบ้านด้วย คริสต์มาสไปเที่ยวไหนมาครับ
ไปเชียงใหม่มา
ไปเที่ยวหัวใจบี้แม่
ไปแอร์เชียงใหม่มา
รอรับบัตรคิวแล้วนะครับ ปีใหม่เลยครับ มีแต่คนให้พรให้มีความสุขนะครับผมขอแบบ แปลกหน่อยนะครับขอให้ทุกคนฝันร้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวเข้าไปช่วยในฝันด้วยนะ หรือถ้ายังตื่นมาแล้วยังฝันร้ายอยู่นะครับ ซื้อเพลงบี้ไปฟังสิครับ แล้วคุณจะหลับฝันดีไม่เชื่อไปซื้อตอนนี้เลยครับแล้วเอามาโชว์ฝันดีแน่นอน แล้ววันนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงครับละครเรื่องดอกรักริมทางนะครับ นะ ปีหน้านะประมาณปีหน้าประมาณอ่ะเดือนประมาณเดือนสักเดือนห้าเดือนหกก็น่าจะ on air แล้วนะครับ ไม่นานนะครับอีกประมาณหกเดือนเองนะฝากไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ว่า ละครที่เพิ่งจบไปนะครับพระจันทร์สีรุ้ง ยังไม่ลืมกันใช่ไหม
ไม่ลืม
ใช่พระเอกหล่อมากอ่ะ ชอบชอบ แล้วก็โอ้โหเล่นดีมากอ่ะ นี่ผมยังติดตามผลงานของเขาอยู่เลยนะเนี่ยอยากรู้ปีใหม่เขาไปเที่ยวไหนผมจะได้ตามไปเกาะ แล้ววันนี้นะครับขอยืมเพลงของบี้เดอะสตาร์มาร้องนิดนึงความทรงจำในลมหายใจครับ มันคงเป็นโชคชะตา ที่ฉันต้องเข้าใจความรักเรานั้นมันไกลแค่นี้ ต้องปล่อยเธอไป ตามเส้นทางของ เธอจะดี แต่ยังมีสิ่งหนึ่งอยากให้เธอรู้ก่อนที่จะไป เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอในวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ ยังอยู่ดูแลเธอมา หายใจใกล้ๆกัน เจ้านี้ใจฉันก็มีความหมาย หากวันใดเหนื่อยล้านึกถึงตอนฉันยิ้มให้ ไม่มีฉันจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีนะเธอ เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ นับจากนี้ใจเธอเพื่อเธอรักใหม่เราสองคงไกลห่างแต่จะไม่มีคำว่าพักเธอ เธอจะเป็นความทรงจำจะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจก็จะมีเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรครับทิชชู่ครับขอบคุณครับ
โอ้ยอยากได้ทิชชู่
ฝากไปเก็บที่บ้านเลยขอบคุณครับ เอ๊ะใครเอาลูกตอนนอนมาเนี่ย วันนี้นะครับ เห็นคนที่นี่น่ารักกันมากมายนะครับคนสวยก็มากมายคนหล่อก็มากมายวันนี้ก็เลยเตรียมเพลงมาเป็นของขวัญ อะไรนะครับ ขอบคุณครับแหมมากันเยอะเลยกันขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะวันนี้ใครยังไม่ได้ให้นะครับตามไปให้ที่บ้านได้เลยนะ